สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับ วันนี้ 27 พฤศจิกายนนะครับ นำเรื่องข้าวหอมมะลิงวด 7 มาเล่าให้ฟังครับว่าผู้ลงทะเบียนปลูกกี่ไร่ จะได้เงินชดเชยส่วนต่างกี่บาทจากรัฐบาล งวด 7 คือผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว 19-25 พฤศจิกายนนะครับ ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงแล้วนะครับเมื่อวานนี้ 26 พฤศจิกา ราคาประกัน ข้าวหอมมะลิตันละ 15,000 ราคาอ้างอิง ที่ประกาศออกมา 26 พฤศจิกายนนะครับตันละ 11,089 บาท 76 สตางค์รัฐบาลจะต้องชดเชยส่วนต่าง 3,910 บาท 24 สตางค์ต่อตันนะครับสำหรับผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว 19-25 พฤศจิกายน 64 นะครับ ทีนี้จากสูตรการคำนวณนะครับถ้าอยากรู้ว่าเราได้เงินกี่บาทนั้นต้องเอาจำนวนไร่ที่ลงทะเบียน คูณด้วย359 กิโลกรัมต่อไร่ ได้เท่าไรหาร 1,000 ก็จะได้ข้าวเป็นตัน จากนั้นเอาจำนวนข้าวที่ได้เป็นตันไปคูณส่วนต่าง นะครับก็จะทราบว่าเราได้เงินกี่บาท ได้เงินน้อยได้เงินมากตามจำนวนไร่ครับลงทะเบียนหลายไร่ก็ได้มากนะครับ แต่ไม่เกิน39ไร่ครับเพราะว่า39ไร่ได้ข้าว16ตันแล้วเขาประกันรายได้ไม่เกินสูงสุด16ตันใครลงทะเบียนเกินตั้งแต่39ไร่ขึ้นไปจะได้สูงสุดก็คือเอา16ตันคูณส่วนต่างเลย ส่วนต่างรอบนี้ตันละ 3910.24 นะครับ ถ้าลงทะเบียนน้อยกว่า38ไร่เราก็คิด ให้แล้วนะครับ ว่าลงทะเบียนกี่ไร่ได้เงินกี่บาทดูเลยครับจากสูตรนี้แล้วครับเราคิดให้แล้ว หอมมะลิครับ งวด 7ผู้ลงทะเบียนปลูกข้าวและระบุวันเกี่ยวข้าว ระบุวันเกี่ยวข้าว 19 ถึง 25 พฤศจิกายน 64 ครับลงทะเบียน 1 ไร่ ได้ 1,403 บาท 78 สตางค์นะครับ ต่อไปจะไม่อ่านสตางค์นะครับ เพื่อความประหยัดเวลา 2 ไร่ 2,807 บาท 3 ไร่ 4,211 บาท 3 ไร่นะครับ 4 ไร่ 5,615 บาท 5 ไร่ 7,018 บาท 6 ไร่ 8,422 บาท 7 ไร่ 9,826 บาท 8 ไร่ 1,102 11,230 บาท 9 ไร่ 12,633 บาท 10 ไร่ 14,037 บาทครับ 11 ไร่ 15,441 บาท 12 ไร่ 16,845 บาท 13 ไร่ 18,249 บาท 14 ไร่ 19,652 บาท 15 ไร่ 56 บาท 16 ไร่ 22,460 บาท 17 ไร่ 23,864 บาท 18 ไร่ 25,267 บาท 19 ไร่ 26,671 บาท 20 ไร่ 28,075 บาท 21 ไร่ 29,479 บาท 22 ไร่ 30,883 บาท 23 ไร่ 32,286 บาท 24 ไร่ 33,690 บาท 25 ไร่ 35,094 บาท 26 ไร่ 36,498 บาท 27 ไร่ 37,901 บาท 28 ไร่ 39,305 บาท 29 ไร่ 40,709 บาท 30 ไร่ 42,113 บาท 31 ไร่ 43,517 บาท 32 ไร่ 44,920 บาท 33 ไร่ 46,324 บาท 34 ไร่ 47,728 บาท 35 ไร่ 49,132 บาท 36 ไร่ 50,535 บาท 37 ไร่ 51,939 บาท 38 ไร่ 53,343 บาท 39 ไร่ขึ้นไปเนี่ยได้เท่ากันครับได้สูงสุดไม่เกิน 16 ตัน ก็ได้ 54,743 บาทเศษๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ